สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะ วันนี้ผมมีรถบ้านนะครับ สภาพสวยๆกันเล็กกระทัดรัดนะครับ5ประตูนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมสภาพบอกมาเลยนะครับ ว่าสวยมากเดี๋ยวไง ผมพาไปลองดูนะครับ รอบคันก่อนแล้วมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ รอบคันก่อนเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับให้ชมเลยนะครับ ชุดแต่งนะครับของเจ้ายาริสเนี่ยนะครับ ทั้งชุดนะ part ใหม่นะครับ สวยมากๆนะครับ สปอตไลท์ครบนะครับลิ้นหน้าครบทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ เนี่ยครับให้ชมนะครับ รอบคันเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ผมใครที่หาอยู่นะครับ5ประตูนะครับ ขับง่ายประหยัดกระทัดรัดนะครับ ต้องเจ้า ยาริสคันนี้เลยนะครับ ผมเป็นตัว G นะครับ ผมเนี่ยครับ ตัว G ตัวท็อปนะครับ เบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สภาพกริบนะ ตัวนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ ผมรีวิวให้ลูกค้าก่อนเลยนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับ ผมเอาให้ลูกค้าได้ชมก่อนเพราะว่า รถคันนี้นะผมบอกเลยสวยจริง ๆ ครับ สภาพลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้งานได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะ โอเคครับนี่นะครับ ให้ชมนะครับ รถด้านขวารอบคันเหมือนเดิมนะครับ ผมสวยหล่อมากนะครับเนี่ยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตเต็มนะครับ ตัวแต่งของยาริสนะครับ ตัวนี้นะล้อมงล้อแม็กนะครับ เป็น สปอร์ตของ SSW นะครับล้อแม็กสวยแท้นะครับ ยางปีใหม่นะครับ ผมปลายปี 22 นะ สภาพพร้อมใช้งานจริงๆครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมด้านนี้เลยนะครับ ชุดไฟท้ายสวยกริบนะครับ กันชนท้ายไฟทับทิมนะครับ เป็นตัวแต่งนะ ตัวนี้นะครับ ใครที่หารถอยู่นะครับ ผมบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ ผม นะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ผมTOYOTAอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะเพจอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องนะครับ เดิมๆสวยๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รับจากเจ้าของเดิมมาเลยนะครับ สภาพนี้นะผมบอกเลยว่าสภาพสวยกิ๊บเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ โช้คเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ เนี่ยครับ ด้านขวานะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะ ตัวนี้ครับ พร้อมใช้งานมากๆรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส วิ่งน้อยนะครับ แค่ 170,000 โลนะครับ ผม โอเคครับ มาชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ ซ้ายเดิมๆนะครับ ขวาเดิมๆนะครับ ทุกอย่างสวยเลยนะครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับเนี่ยครับ แผ่นนะครับ แผ่นปูนะครับ ทุกอย่าง สวยสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับ ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ย้ำนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ยาแนวอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้รอยอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยครับกล่องเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับ ให้ลูกค้าได้ชมเลยครับ สวยมากนะครับ แผ่นปิดท้ายรถยังอยู่ครบสวยจริง ๆนะครับ เนี่ยครับยางอะไรอยู่ครบนะครับ โอเคครับ ให้ดูสภาพภายในนะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เหมาะแก่การใช้งานในครอบครัวเลยนะครับ ใครที่หารถ 5 ประตูกระทัดรัดอย่างนี้นะ ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ ภายในนะ ผมให้ชมภายในก่อนนะครับ ภายในค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แผงข้างเป็นหนังนะ ตัวนี้นะครับ เบาะนะครับเนี่ยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว G นะ เบาะหนังสวยๆเลยนะครับ ไม่มีขาดนะ ใหม่กริบเลยนะครับพรมปูพื้นครบหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยครับเบาะสวยเลย นะครับ ตัวนี้มีวิทยุนะครับ เป็นจอ 2 ดินให้เรียบร้อยนะครับ ผมคอนโซลนะครับ กริบนะครับ ไม่มีแตกหักเลยตัวนี้นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ2ลูกนะครับ ที่พวงมาลัย1ลูกนะครับ คนนั่งข้าง1ลูกนะ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเอ้ยเกียร์ออโต้นะครับโทษทีนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ เบาะนะครับเนี่ยครับใช้งานน้อยมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยใสมากนะครับ ผม พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับ แอร์แบ็กนะต้องย้ำก่อนนะครับเป็นแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับผม เนี่ยครับ ด้านหลัง นะครับ สภาพนะครับ เนียนมากๆนะครับรถคันนี้นะ เนี่ยครับนี้สามารถดึงขึ้นได้นะครับ ตัวนี้นะเบาะเนี่ยครับพนักพิงหลังได้เลย ตัวนี้เบาะสามารถพับได้นะครับ พับลงได้นะครับ เฉพาะตัวท็อปนะครับที่สามารถพับเบาะได้นะครับ เนี่ยครับ ให้ชมเลยนะครับ ผม เบาะทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะเนี่ยครับ เพดานนะครับ สวยมากนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ เพดานใสสะอาดเลยนะครับ เนี่ยครับให้ชมก่อนเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมดูแลง่ายนะครับ ประหยัดนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ นี่นะครับผมพานะครับมาชมนะครับด้านในนะ ภายในรถนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับเนี่ยครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับไฟฟ้าข้างไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Airbag นะที่ผมบอกนะ Airbag 2 ลูกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับรถคันนี้วิ่งแค่ 175,000 โลนะครับ สภาพถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ เนี่ยครับ จอทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ เปลี่ยนจอให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้นะครับ ระบบไฟนะครับ ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ก็จะมีกระจกนะครับ เดี๋ยวให้ชมกระจกนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายขวา เนี่ยครับ ขึ้นลงครบหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาชมด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ พับไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ ให้ชมก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ ไฟฟ้า ออกนะครับเนี่ยครับ นุ่มนวลแน่นอนครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเดี๋ยวให้ชมเกียร์นะครับ ผม เนี่ยครับ เกียร์นะครับ เนี่ยครับ ไปได้เลยนะครับ ผมใส่เกียร์แล้วต้องเดินได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างนะครับ เกียร์ถอยนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยใส่เกียร์ต้องเดินถอยหลังได้เลยนะครับ ไม่มีรอรอบรอร้อนนะ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ว่าอะไรครบทุกอย่างนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะทุกอย่าง service ให้หมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไงผมพาไปลองขับนะครับ นี่นะครับรถนะครับลองขับออกถนนใหญ่ให้ดูเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถขับดีมากๆนะครับ ช่วงล่างเจ้าของเดิมนะครับทำการ service มาเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังไม่มีกุกกักให้กวนใจนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ อัตราเร่งดีขี่นุ่มนะครับ รถวิ่งแค่170,000เองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ สภาพกริบพร้อมใช้มากๆนะครับ เจ้ายาริสนะครับ ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าขับขี่ดีมากๆนะครับ เนี่ยครับ อัตราเร่งดีนะครับ เดินทางไกลสบายๆเลยนะครับ ผม ใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ รถสวยจริงครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมไปสรุปอีกทีท้ายคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็มาลองขับ test ช่วงลงช่วงล่างนะ อัตราเร่งให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ รับประกันเลยว่าขับดีมากนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมมาสรุปให้ฟังนะ ตัวนี้เป็นเจ้านะครับ TOYOTA ยาริสนะครับ ปี 2006 นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว G นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าซ้ายขวากระจกนะครับ พับกระจกใช้งานได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสีเนี่ยผมตีให้เลยนะครับ 95% ขึ้นนะครับ สวยใสเงามากนะครับ จะมีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ชุดแต่งนะครับ ตัวเต็มนะครับของเจ้ายาริสชุดแต่งนะครับ รอบคันนะครับ สวยมากๆนะครับ ได้ชุดแต่ง เฉพาะชุดแต่งนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะครับ ชุดแต่งที่ทำมานะ เจ้าของเดิมทำมานะครับ ตัวนี้นะครับรถไมล์วิ่งแค่ 170,000 โลเท่านั้นนะ รถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านบุคคลนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ลูกค้านะครับที่ซื้อไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมต่อภาษีมาให้เรียบร้อยนะครับ หมดภาษีนะครับ หมดปีหน้าเลยครับ น่าจะเดือนตุลาหรือเดือนสิงหาประมาณนี้นะ โอเคครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าลูกค้าที่หานะครับ เอาไปใช้งานไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะว่าคันนี้นะผมนานๆจะมีสวยๆเดิมๆอย่างนี้เข้ามาให้ชมนะ ตัวนี้นะครับผมเปิดราคาไว้นะครับแค่ 135,000 บาทเท่านั้นนะครับ 135,000 บาทนะครับ ลูกค้านะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับรถนะครับผมนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ มาดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับ เบอร์โทรผมอยู่ด้านบนโทรมาก่อนได้เลยนะครับ 0800733492 คันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยจริง ๆ นะครับ ใครที่หารถบ้านๆเดิมๆดูแลง่ายไม่จุกจิก ผมแนะนำคันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเลย ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เจ้า TOYOTA ยาริสนะครับ ปี 2006 ไม่เคยแก๊สวิ่งน้อยแค่ 170,000 โลแค่นั้นเองครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ